ครับ อยากให้แนะนำตัวเป็นชื่อและตำแหน่งของคุณครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิคำพร วงศ์รัตนไตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์หรือเรียกง่ายๆว่าเบียร์สิงห์ค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าธุรการขายค่ะ
วันนี้เราก็อยากให้คุณเบียร์นะครับ มาบอกช่องทางสำหรับท่านที่กำลังสนใจซื้อรถว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง หรือมีวิธีการซื้อแบบใดบ้างครับผม
ได้ค่ะ ในส่วนของช่องทางการเป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานะคะ หลักๆตอนนี้ก็คือจะมีอยู่ สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งเลยนะคะ ซื้อเป็นเงินสดค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ซื้อผ่านธกสค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สามนะคะ ซื้อผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่งของเราค่ะ
แล้วทั้งสามวิธีเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับ
วิธีที่หนึ่งนะคะ ซื้อเป็นเงินสดง่ายนิดเดียวค่ะ เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ เข้ามาทำเรื่องใช้เอกสารทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใบขึ้นทะเบียนเกษตรกร จบค่ะ รอรับรถที่บ้านได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ซื้อผ่านธกส ลูกค้าต้องเข้ามาทำเรื่องที่ร้านนะคะ เข้ามาขอใบเสนอราคานำใบเสนอราคาตัวนี้แหละค่ะ ไปยื่นธกส หลังจากนั้นธกสอนุมัติวงเงินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หอบเงินมาได้เลยค่ะ หอบเงินมาวางที่ร้านนะคะ แล้วก็เลือกรับรถ แล้วก็ไปรอรับรถที่บ้านได้เลยค่ะ จบ ช่องทางที่สามนะคะ ซื้อผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่ง ช่องทางนี้นะคะ มันก็ต้องใช้เอกสารเยอะหน่อยนะคะ คือหนึ่งเลย คนซื้อสองนะคะ คนค้ำ คนค้ำเบื้องต้นนะคะสองคนนะคะ ยื่นมาใช้ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนซื้อก็จะเพิ่มใบขึ้นทะเบียนเกษตรกร จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เข้าประเมิน โทรนัดวันเข้าไปประเมินลูกค้าที่บ้านนะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญเลย เอกสารที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะคะหนึ่งใบขึ้นทะเบียนเกษตรกรสองใบขายผลผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันข้าวโพด อ้อยนะคะ ต่างๆที่เราขายผลผลิตของเรานะคะสามโฉนดที่ดินหรือสัญญาเช่าตัวนี้ก็สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีโฉนดที่ดินหรือสัญญาเช่า มันก็จะอนุมัติยากนิดนึงนะคะสี่เอกสารหลักทรัพย์นะคะของเราเลย ซึ่งจะมีเล่มทะเบียนรถยนต์นะคะ เล่มทะเบียนรถไถที่เรามีเตรียมไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็ห้าสมุดเงินฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์ทุกเล่มเลยที่เรามีนะคะ สลากออมทรัพย์สลากออมสินนี่ถือเป็นทรัพย์สินของเราทั้งหมดนะคะ เตรียมมาให้พร้อมค่ะ ง่ายนิดเดียว ถ้าลูกค้าอยากได้รถจริงๆ เอกสารพวกนี้ครบถ้วนถูกต้องรับรองจบค่ะ ผ่านฉลุยชัวร์
ไม่อยากไปที่ร้านอ่ะกลัวโควิด แต่อยากซื้อของอ่ะทำยังไงได้บ้างครับ
ง่ายนิดเดียวค่ะ คลิกเข้าไปเลยคูโบต้าสิงห์บุรีนะคะ หลังจากนั้นก็ติดต่อผ่านช่องทาง inbox จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยตอบคำถามทุกคำถามที่ลูกค้าอยากรู้ค่ะ
ฟรีดาวน์จริงไหม ทำไมไปถึงที่ร้านถึงต้องบอกต้องใช้เงินดาวน์
แหมคุณพี่เพจลงยังไงหน้าร้านก็อย่างนั้นแหละค่ะ แต่คุณพี่จะเข้าหลักเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อหรือไม่
หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รู้ไหมคะเพราะอะไร มีลูกค้ามาซื้อสด รอรับรถได้เลยค่ะ
กัน เข้ามาสัมผัสกัน จนล้นหลามมากหน้าหลายตา ถึงจะอยู่ไกลไกล เพราะความเชื่อมั่นศรัทธา ต้องศูนย์คูโบตา เชิญพี่น้องมาคูโบต้าสิงห์บุรี เชิญพี่น้องมา คูโบต้าสิงห์บุรี